สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Chomnut Channel ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนโจทย์คณิตแข่งขันม.ต้น EP 2 ค่ะ ถ้าใครอยากลองทำโจทย์ก่อนก็สามารถพอดคลิปหลังจากที่เปิดโจทย์ให้แล้วก็ลองฝึกทำแล้วค่อยมาเปิดดูเฉลยนะคะ ถ้าใครอยากดูเฉลยแล้วก็ไปเริ่มกันเลย โจทย์บอกว่ามีทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากกำหนดให้พื้นที่ของ EFGH เท่ากับ 1,200 BCGF เท่ากับ 960 และ ABFE เท่ากับ 1,280 ถ้า HK ตั้งฉากกับ AC จงหาพื้นที่สามเหลี่ยม GHK ค่ะ เราจะมาเริ่มโดยการวาด HK นะคะ ซึ่ง HK ตั้งฉากกับ AC ก็ต้องลาก AC ก่อนค่ะ แล้วก็ลาก HK นะคะ ตั้งฉากด้วยค่ะ แล้วเราก็มาดูนะคะ โจทย์ต้องการหาพื้นที่สามเหลี่ยม GHK G ตรงนี้ H แล้วก็ K เรามีเส้นตรงนี้ตรงนี้แล้วเราก็ลากเส้นตรงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไฮไลท์ให้ดูนะคะว่าเราจะหาตรงไหน ตรงนี้เนาะ ต่อมา เราจะกำหนดให้ BC เป็น x AB เป็น y และ CG เป็น z ค่ะ แล้วเขาบอกว่า EFGH เท่ากับ 1,200 EFGH คือตรงนี้นะคะ แล้วพื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้าเกิดจากกว้างคูณยาว แล้วกว้างก็คือส่วนนี้ ยาวคือส่วนนี้ค่ะ กว้างมีค่าเท่ากับ x นะคะ ส่วนยาวมีค่าเท่ากับ y ค่ะ ก็จะเป็น x คูณ y ก็คือ xy นะคะ xy เท่ากับ 1,200 ส่วน BCGF ก็จะเป็นตรงนี้ก็จะคือ x แล้วก็ z ค่ะ xz เท่ากับ 960 ค่ะ ส่วน ABFE ก็คือตรงนี้นะคะ จะเป็น y แล้วก็ตรงนี้เป็น z ค่ะ yz เป็น 1,280 ค่ะ เราจะต้องการที่จะหาค่า x y แล้วก็ z นะคะ โดยจะกำหนดให้นี้เป็นสมการที่ 1 สมการที่ 2 และสมการที่ 3 ค่ะ ในที่นี้จะเอาสมการที่ 1 มาหารกับสมการที่ 2 ก็จะได้เป็น y ส่วน z เท่ากับ 1,200 ส่วน 960 ค่ะ ถ้าตัดเลขแล้วจะได้เป็น y ส่วน z เท่ากับ 10 ส่วน 8 ค่ะ อันนี้ก็จะกำหนดให้เป็นสมการที่ 4 นะคะ เอาสมการที่ 3 มาคูณกับสมการที่ 4 ค่ะ จะได้เป็น z ตัดกับ z จะได้เป็น y z คูณ y ส่วน z ใช่ไหมคะ z ก็จะตัดกับ z จะได้เป็น y กำลังสองค่ะ y กำลังสองเท่ากับ 1280 คูณ 10 ส่วน 8 นะคะ เมื่อตัดเลขแล้วจะได้ y กำลังสองเท่ากับ 1,600 y จะเป็น 40 ค่ะ เมื่อเราได้ค่า y แล้วเราก็ไปแทนในสมการพวกนี้นะคะ แล้วเมื่อแทนแล้วก็จะได้ค่า x เท่ากับ 30 z เท่ากับ 32 ค่ะ พอเราหาค่า x y z ได้แล้ว ต่อมาเราจะสามารถหา AC ได้ค่ะ หายังไงก็ตรงนี้เป็นมุมฉาก ก็เขาบอกว่าเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก แล้วเราสามารถหา AC ได้จากพีทาโกรัสเลยค่ะ AC ก็จะได้ AC กำลังสองเท่ากับ x กำลังสองบวก y กำลังสองค่ะ x กำลังสอง x ก็คือ 30 กำลังสอง y ก็คือ 40 กำลังสอง ได้ 900 บวก 1,600 ได้ 2,500 AC ก็จะมีค่าเท่ากับ 50 ค่ะ พอเราได้ AC แล้ว ต่อไป ลากเส้นตรงนี้ค่ะ ลาก HA นะคะ แล้วก็ลาก HC ค่ะ เราจะสามารถหา HA แล้วก็ HC ได้นะคะ โดย HA หาจาก ตรงนี้กำลังสอง แล้วก็บวกกับตรงนี้กำลังสองค่ะ ส่วน HC ก็หาจากตรงนี้กำลังสามบวกกับตรงนี้กำลังสองค่ะ ซึ่ง HE มีค่าเท่ากับ 30 และ EA มีค่าเท่ากับ 32 ตรงนี้มีค่าเท่ากับ 40 และตรงนี้ก็มีค่าเท่ากับ 32 ค่ะ ขอย้าย AC ไปตรงนี้นะคะ จะได้เป็น HA ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ 30 กำลังสองบวก 32 กำลังสองค่ะ ก็จะได้ 900 บวก 1024 HA กำลังสองเท่ากับ 1924 ค่ะ HA เท่ากับ รูท 1924 นะคะ ต่อมาหา HC ค่ะ HC ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ 32 กำลังสองบวก 40 กำลังสองค่ะ 32 กำลังสองได้ 1024 40 กำลังสองได้ 1,600 ค่ะ HC กำลังสองจะได้เท่ากับ 2624 HC จะมีค่าเท่ากับ รูท 2624 ค่ะ เมื่อเราได้ตรงนี้แล้ว เราสามารถหาเส้นตรงนี้ได้ค่ะ หายังไง พีทาโกรัสเหมือนกันเลยค่ะ ขอกำหนดเส้นนี้ให้เป็นชื่อว่า W นะคะ W ขอวาดรูปก่อน ตัวนี้เป็น H A C ลากเส้นลงมาเส้น W ตรงนี้ก็คือ K ตรงนี้ตั้งฉาก ตรงนี้ยาว รูท 1924 แล้วก็รูท 2624 นะคะ ส่วนตรงนี้ AK กับ KC ยังไม่ทราบค่า แล้วเราก็ต้องการหาเส้น W นะคะ ตรงนี้จะกำหนดให้เป็นM นะคะ แล้วตรงนี้ AC เรารู้ความยาวแล้ว AC คือ 50 ตรงนี้คือ M KC จะต้องเป็น 50 ลบ M ค่ะ โอเค เราสามารถหา W ได้จาก W เท่ากับ รูท 1924 กำลังสองลบ m กำลังสอง และ W ก็เท่ากับ รูท 2624 ทั้งหมดกำลังสอง ลบด้วย 50 ลบ m ทั้งหมดกำลังสองค่ะ ตรงนี้จะเป็น W เท่ากัน จับ2สมการมาเท่ากันได้เลยค่ะ จะได้เป็นอันนี้1รูท1924 ทั้งหมดกำลังสอง ตัดจะได้ 1924 นะคะ 1924 ลบ m กำลังสอง จะมีค่าเท่ากับตรงนี้ก็ตัดจะได้ 2624 ลบ ตรงนี้เป็น กำลังสองสมบูรณ์ค่ะ หน้ากำลังสอง ลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองค่ะ จะได้เท่ากับ 50กำลังสองลบ2คูณ50ก็คือหน้าหลังก็คือ m บวกกับหลังกำลังสองก็คือ m กำลังสองค่ะ จะได้เท่ากับ 50กำลังสองได้ 2,500 ลบด้วย 100m บวก m กำลังสองค่ะ ก็มาเขียนตรงนี้เลย 2,500 ลบ 100m บวก m กำลังสองค่ะ ตรงนี้ ฝั่งนี้ แล้วเราก็ต้องใส่นะ ลืมเครื่องหมายค่ะ ไม่ใช่ลืมเครื่องหมาย ลืมวงเล็บค่ะ ตรงนี้มีวงเล็บอยู่นะคะ เรายังต้องใส่วงเล็บอยู่เพราะเราจะได้กระจายลบเข้าไปเนาะ พอกระจายลบแล้วจะได้เป็น 2624 ลบ 2500 ลบลบเป็นบวกได้1บวก 100m แล้วก็ลบ m กำลังสองค่ะ ฝั่งนี้ยังเหมือนเดิมนะคะ ฝั่งนี้มีลบ m กำลังสอง ฝั่งนี้มีลบ m กำลังสองตัดกันได้ค่ะ เดี๋ยวจะขอต่อหน้าต่อไปนะคะ เราจะได้เท่ากับ 1924 แล้วก็เท่ากับ ตอนนี้ลบเลขได้ 124 บวก 100m ค่ะ 100m จะมีค่าเท่ากับ 1,800 m เท่ากับ 1,800 ส่วน 100 ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ 18 ค่ะ เราได้ค่า m แล้วเนาะ นึงนะคะ ตรงนี้มีค่าเท่ากับ 18 ดังนั้น 50 ลบ m จะมีค่าเท่ากับ 32 ค่ะ เมื่อเราได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปเราหา w ได้แล้วค่ะ w กำลังสอง เราจะเลือกใช้พีทาโกรัสฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ก็ได้ค่ะ แต่อันนี้ขอใช้ฝั่งนี้นะคะ w กำลังสองเท่ากับรูท1924 ทั้งหมดกำลังสองลบ m กำลังสองค่ะ ได้ 1924 ลบ 18 กำลังสองได้ 324 นะคะ แล้วก็ 1924 ลบ 324 ได้ 1,600 แล้วก็ w จะเท่ากับ 40 ค่ะ เราได้ w เท่ากับ 40 แล้ว พอได้ W เท่ากับ 40 เราจะสังเกตเห็นว่าเส้นนี้แล้วก็เส้นนี้ยาว 40 เท่ากันค่ะ ดังนั้นเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วค่ะ เมื่อเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เดี๋ยวจะวาดรูปให้อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็น H G แล้วก็ K ค่ะ ตรงนี้เป็น 40 กับ 40 ค่ะ เผื่อใครยังไม่รู้นะคะ สามเหลี่ยมหน้าจั่ว ส่วนสูงจะแบ่งครึ่งฐานค่ะ ส่วนสูงจะแบ่งครึ่งฐานนะคะ เราจะใช้ตรงนี้ในการมาหาค่าค่ะ ส่วนสูงคือตรงนี้นะ จะตั้งฉากนะคะ แล้วก็แบ่งครึ่งฐานก็คือตรงนี้เท่ากับตรงนี้ ขอกำหนดให้จุดนี้เป็นจุด U นะคะ เราต้องการหา HU เพราะว่าอันนี้สามเหลี่ยมที่เขาต้องการหานะคะ สีม่วงๆก็คือที่วาดเมื่อกี้นะคะ แล้วส่วนสูงก็คือตรงนี้ เราพื้นที่สามเหลี่ยมก็คือ1/2คูณฐานคูณสูง แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องหาส่วนสูงนะคะ สามารถหาส่วนสูงได้เหมือนวิธีที่หาที่จะหา W เลยค่ะ ก็คือ HU กำลังสองก็คือพีทาโกรัสนะคะ เดี๋ยวนะคะ ลืมบอกว่าฐาน ตรงนี้ได้ 32 ใช่ไหมคะ ที่เมื่อกี้เป็น 50 ลบ m ตรงนี้เท่ากับ 32 ตรงนี้ 32 และตรงนี้ 32 ตรงนี้เป็นมุมฉากนะคะ ฐานก็คือ GK สามารถหาได้จากพีทาโกรัสที่เป็น A A แล้วก็ A root 2นะคะ ซึ่งตรงนี้เป็น 32 ก็คือ A ดังนั้น A root 2 ก็คือ 32 root 2 ค่ะ ต่อได้เลยค่ะ ตรงนี้เป็น 32 root 2แล้วตรงนี้มีค่าเท่ากันแสดงว่าก็เป็น 32 root 2ส่วน 2 ค่ะ ดังนั้นจะมีค่าเป็น 16 root 2นะคะ เราหา HU ได้แล้วค่ะ HU จะเท่ากับ 40กำลังสองลบ 16 รูท2ทั้งหมดกำลังสองค่ะ เท่ากับ 1,600 ลบกับ 16กำลังสองได้ 256 คูณกับ2กำลังรูท2ทั้งหมดกำลังสองก็ได้ 2 นะคะ จะได้ 1,600 ลบ 512 เท่ากับ 1,088 ค่ะ HU จะได้8รูท17 ค่ะ เราได้ HU แล้วเราสามารถหาพื้นที่ได้แล้วค่ะ พื้นที่ของสามเหลี่ยม HGK เท่ากับ1ส่วน2ฐานคือ 32 รูท2และสูงคือ8รูท7รูท17 ค่ะ 32 รูท2คูณ8รูท17 ค่ะ ตรงนี้ก็ตัดเลขได้ 16 ดังนั้นเมื่อคูณเลขแล้วก็จะได้ 128 รูท34 ค่ะ อันนี้เป็นคำตอบนะคะ นี่ค่ะ ของ EP 2 นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Chomnut Channel ทำวิดีโอแบบนี้ต่อๆไปนะคะ ก็จะไม่ได้มีแค่วิชาคณิตนะคะ ก็อาจจะมีวิทย์ มีอังกฤษ อาจจะมีบล็อก มี study tips อะไรมาบ้างค่ะ ก็อย่าลืมติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ Chomnut Channel นะคะ ไว้เจอกันโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ